มันจะมีใครมาจีบผมเล่าหนุ่มๆอ่ะ คือ ช่วงเรียนก็เรียนโรงเรียนชายม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าแตกกระทงเนี่ย แตกกระทงเนี่ยนะครับ อยู่โรงเรียนชายไม่เจอผู้หญิงครับ แล้วก็เป็นนักบาสด้วยแล้วต้องซ้อมไม่นั่นด้วยซ้อม วงดุริยางค์อ่ะวงดุริยางค์นี่ซ้อมตั้งแต่ตี 4นะเพราะอาจารย์ชาญ สำทับกิจเนี่ยท่านจะเอาที่หนึ่งประเทศไทยที่หนึ่งของโลกอะไรให้ได้นะครับ ซ้อมกันตั้งแต่ตี 4กลางคืนเย็นๆก็ซ้อมสปอตไลท์ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ มีเวลาว่างวันหยุดก็ไปหัดซ้อมมวย หัดต่อยมวยหัดฟันดาบหัดทวนอย่างเงี้ยนะครับ พอมาเรียนวิไลครูก็ไปเกิดเรื่องเกิดราวต้อง หนีตำรวจอีก เขาก็มองว่าเป็นเด็กเกเร มองว่าเป็นเด็กเกเร นะครับมองว่าเป็นเด็กเกเรแถมจนด้วย <laughs> คุณสมบัติคือจน ไม่มีเพื่อนผม40ปีไม่เคยไปงานเลี้ยงรุ่นครับเพื่อนวิไลครูเนี่ยก็ผมตัดทิ้งหมดเลย นะครับถือว่าวิไลครู นครสวรรค์เขาไล่ผมออกผมก็ตัดทิ้งเลยถือว่าผมไม่เคยเป็นศิษย์วิไลครูนครสวรรค์นะครับ ก็ถือว่าผม เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนชายนครสวรรค์อย่างเดียวเพราะเรียนจบม.1 ม.2 ม.3 นะครับ หลังจากผมพบความสำเร็จกับเขาบ้างเป็นผู้บัญชาการเพื่อนก็เชิญไปเลี้ยงรุ่น นะครับผมก็ไปให้นะครับตั้งแต่ปี58 59นะครับ ไปเจอกันก็ถ่ายรูปเฮฮากันนะครับไปบริจาคเงินให้รุ่นอะไรเขาจะให้ผมเป็นประธานรุ่นก็ขอไม่เป็นแล้วครับให้ดร.สุวัฒน์ นะครับ เป็นเพื่อนกัน เป็นประธานรุ่นนะครับ แล้วตั้งแต่วันนั้นนะตั้งแต่ปี58มาถึงเนี่ย9ปีเนี่ยตายไป80กว่าคนแล้วนะครับ ที่ถ่ายรูปด้วยกันนะตายไป80กว่าคนนะครับผมก็เลยเห็นว่าเกิดแก่เจ็บตาย ส่วนใหญ่เป็นมะเร็งตายมะเร็งตับแข็งแล้วก็วูบเพราะไขมันนะฮะ วูบเพราะไขมัน ผมก็ใจหายเหมือนกันนะ อะไรว่ามาถ่ายรูปกันเป็นฝูงเนี่ยเป็นร้อยๆคนเนี่ย ตายไป80กว่าคนนั่งไล่กันว่าใครเสียชีวิตมั่ง83 84คนนะครับนี่เช็คเมื่อ2ปี3ปีที่แล้วนะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตายเพิ่มเท่าไหร่นะครับมา มันไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตนี้ผมไม่เคยถูกหวยเลย นะครับ คือดวงผมเนี่ยมันต้องเหนื่อยยาก ต้องให้แรงกายเข้าไปทำงานเหนื่อยยาก นะครับเหนื่อยยากไม่มีดวงกับเขาครับถูกหวย ไม่เคยครับไม่เคยเลยนะครับไม่เคยถูกกับเขา ไม่เคยมีโชคเลย ต้องลำบากก่อนครับ ถ้าไม่เสียเหงื่อ โอ้ยสมัยทำไร่นี่ลำบากครับ มือผมเนี่ยนะ ตรงเนี้ยมันพอง พองแล้วก็แตกพองแล้วก็แตก แตกแล้วเราก็จำเป็นต้องทำงานต่อ ฟันไร่อะจะฟันไร่ขุดดินอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นป่านะเมื่อก่อนเนี้ย ทางเข้าไอ้น้ำตกคลองลานเป็นป่าตรงหำแห เป็นป่า เขาก็ให้ฟันฝ่าจะฟันได้กว่าจะ พองหมดต้องใช้มีดเหน็บถือเอานะ มันปูดมาเนี่ยเอามีดเหน็บ ออกมาหนังออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะครับมาเนี่ยมันลำบากครับแต่ผมเนี่ยกัดฟันทนกัดฟันสู้ นะครับผมยังมีมือมีตีนนะครับ ผมก็กัดฟันสู้ หาเงินมานะครับ อ๋อขอบคุณครับอยู่คลองลานใช่ไหมฮะเนี่ยผมก็ชอบไปนะครับมีเวลาผมจะไปที่หำแห ผ่านไปที่หำแหเพื่อย้อนอดีตที่เคยมาลำบากลำบนมาทำไร่ เมื่อก่อนดงโจรเลยนะ <laughs> เมื่อก่อนดงโจรเลยนะครับ ทางเข้าน้ำตกคลองลานนี่ดงโจรเลยนะครับคือคนร้ายมีคดีจากนครสวรรค์จากตากก็จะหลบไปอยู่ที่นั่นนะฮะมา ก็ไปทำไร่ครับไปทำปลูกมันสำปะหลัง พอโค่นป่า เดือนพฤศจิกาก็ฟันต้นไม้เดือนกุมภามีนาก็เผาแล้วก็หยอดฟักแฟงแตงฟ้าฟักทอง นะครับขายไม่ได้ตังค์นะครับ แล้วก็จะปลูกมันสำปะหลัง มันสำปะหลังก็กะว่าจะได้ตังค์หน่อย พอถึงเวลาก็ ถอนมันมาถอนมาแล้วต้องมาสับ เอามีดสับกับท่อนไม้นะครับ แล้วก็ตากกระสอบเก็บใส่กระสอบก็ปรากฏว่า โล50 ตังค์ และซวยกว่านั้นฝนตกมาอีกนะครับไอ้ที่ตากก็เละเหม็นเน่าไปอีกนะครับมา ลำบากครับ ที่คลองขุงใช่ที่คลองขุงครับมานะฮะเดี๋ยวมีโอกาสจะแวะไปครับเข้าไปนะ ผมขับเรือได้ครับขับเรือได้เรือยอชต์ก็ขับได้เรือหางยาวก็ขับได้สกูตเตอร์อะไรเนี่ยขับได้ครับมาขับได้ฮะ รถแทรกเตอร์รถแมคโคร รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จักรยานอะไรขับได้หมดเลยครับมาเนี่ยยังไม่ได้หัดขับคือรถไฟ กับเครื่องบินขับไม่เป็นครับเครื่องบินยังผมไม่ไปฝึกครับ ที่จริงนักบินเนี่ยเมื่อก่อนอยู่หัวหินเนี่ยมันก็ไปฝึกนะฮะแต่ว่า ผมไม่เอา รถอีโก้งก็ขับครับแต่มันดีดเหลือเกินรถอีโก้งก็ขับเหนื่อยนะรถอีโก้ง ทางบ้านผมไม่เรียกรถอีโก้งครับเรียกรถอีโก้งนะครับ ติดตึ๊ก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 ไอ้รถอีโก้งเนี่ยเวลามันลงหลุมเนี่ยพอขับไปมันลงหลุมเนี่ย <laughs> เราจับ แฮนด์มันแน่นๆเนี่ยมันตีร่วงเลยนะครับรถอีโก้งเนี่ย นะครับ บ้านผมเรียกอีโก้งครับ รถอีโก้ง โอ้แล้วผมได้รถอีโก่งเนี่ยนะที่กำแพงเพชรเนี่ยผมไปตามจับคนร้ายนะครับ ปรากฏเดินกันจนหมดแรงนะครับ เดินกันหมดแรงเลยไปตามจับคนร้ายคนร้ายหนีไปที่เขตกำแพงเพชรนะ อำเภอคลองลานเนี่ยอำเภอคลองลานเนี่ยครับ คลองลาน ผมก็ได้ยินเสียงรถอีโกงมันตุ๊ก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 มาเนี่ยผมก็ เข้าไปเดินเข้าไปปรากฏว่ามันเอารถอีโก่งลากไม้แผ่นครับไม้แผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เป็นไม้มะค่าแผ่นใหญ่ๆมันลากมาใช้แทนควายอ่ะลากมา ผมก็ไปโบกมันไอ้นี่มันเข้าใจว่าผมจะไปจับมันนะแม่นเสือกทิ้งรถโดดหนีครับโดดหนีรถอีโก่งก็วิ่งไปครับจนกระทั่งไปชนต้นกอไผ่หยุด ผมเลยบอกผมไม่ได้จับจะขออาศัยรถด้วยนะครับ ปรากฏว่ามันก็ลากไม้แผ่นมานะครับ มาลากไม้แผ่นมาผมก็นอนหงายหมดสภาพหมดแรงเลยนะครับหมดแรงเลยเดินจนน่องเป็นตะคริวแล้วนะครับไหนจะเสบียงด้วยไหนจะ ปืนไรเฟิลซุ่มยิงด้วยปืน M16 ด้วย M79 ผมมันอาวุธยุทธภัณฑ์เยอะไงเตรียมไปเยอะกว่าเขา คนอื่นเขาก็เอาแค่ M16 ไปกระบอกเดียวแต่ผมเนี่ย M79 เมื่อก่อนผมไม่มี M203 ที่เป็น M16 ติด M79 ผมจะมี M79 ตัดสั้นๆเข้าไว้ในเป้กระบอกหนึ่ง M16 แล้วก็มีไรเฟิลซุ่มยิงสำหรับไกลๆปืน sniper มันก็หนักกับเขาอะเฉพาะปืนแม่งก็เป็น10 กิโลแหละนะครับ แล้วฝนตกด้วยตะคริวแดกนะครับ อุปกรณ์เยอะเกินใช่อุปกรณ์เยอะเกินไหนจะปืนสั้นไหนจะลูกระเบิดอีกอะไรนะฮะมานะครับ เป็นคลังแสงเคลื่อนที่เลยถ้าผมไปจัดการคนร้ายก็ อยู่ครับอยู่หมดนะ สมมติผมมองไกลๆเนี่ยสัก700-800 เมตรเนี่ยลูกปืนก็ปลิวไปหาคนร้ายได้แล้ว <laughs> มาเนี่ยนะครับ sniper M16 มันยิงไม่ถึงแล้วครับมาเนี่ย ยิงไม่แม่นหรอกครับกาดยิงไปยิงกันมาแต่ถ้าผมกดด้วย sniper นัดเดียวนี่ก็ฟุบเลยตรงนั้นนะครับ